ช่วงนี้การเมืองร้อนแรงมากนะ
ยินดีครับ ครับ ใช่ครับ
ฮะ แต่ล่าสุด
ครับ
เข้าใจว่าเป็นความเขาเรียกว่าอะไรต้องเป็นวาระ
ครับ
ที่น่าแสดงความดีใจของประชาชนคนไทย
ครับ
ที่น่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นในสมัยประชุมนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเพราะว่ายืนยันต้องเป็นเช่นนั้น
เห็นทางฝ่ายค้านเขา
เพราะเป้าประสงค์และวัตถุประสงค์หลักของฝ่ายค้านเนี่ยยังไงเขาต้องให้เกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
ถูก
แต่ระหว่างนี้ต้องมีกระบวนท่ากันก่อนแต่กระบวนท่าที่กำลังต่อล้อต่อเถียงกับท่านประธานสภาเนี่ยนะกับพรรคเพื่อไทยอ่ะ พรรคประชาชนได้แต้มหมด
เอาถูก
ได้แต้มหมดอ่ะ
คือพรรคเพื่อไทยตอนนี้เหมือนพรรคที่หลงเหลี่ยมการเมืองใช่ไหม
เนี่ยถูกต้องต้นหลงเหลี่ยมเลยเพราะตรงเนี้ย แล้วจริงๆเนี่ยด้วยตรรกะของเหตุด้วยผลนะและพัฒนาการทางการเมืองนะ ทางทีมกฎหมายของสภาก็มีปัญหานะที่จะไปโต้พรรคประชาชนเพราะตอบเขาไม่ได้นะมันมีข้อไหนไปห้ามเขา
ครับ
และไอ้ข้อบังคับเนี่ยที่เสียเหลี่ยมที่สุดนะเกินเวลาไปแล้วนะ
เกิน7วัน
ถ้าคุณท้วงก่อน7วันเนี่ยยังมีเหลี่ยมนะ
ครับ
พอคุณไปท้วงหลัง7วันเนี่ยอ้าวเฮ้ยเท่ากับจริงๆคุณยอมรับไปแล้วนะ แต่แน่นอนไม่ปฏิเสธอำนาจญัตติเข้าไม่เข้าอยู่ที่ประธานสภาแต่ตรงนี้ไงมันเสียเหลี่ยมไปแล้ว
ครับ มันหลงเหลี่ยมนะอย่างที่บอกคือกลายเป็นว่าพรรคประชาชน
ที่หลงเหลี่ยมพูด ใช่ครับ
หรือพรรคอนาคตใหม่เดิมหรือพรรคก้าวไกลนี่แหละที่ใครๆปรามาสว่าเป็นพรรคเด็กเมื่อวานซืน
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เขารู้จักเล่นรู้จัก คือจริงๆถ้าคุณวันนอร์ปล่อยคำว่าทักษิณไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
ครับ ถู
ถูกไหมฮะก็ไปอภิปรายกันแค่นั้นเองใครอภิปรายล่วงล้ำก้ำเกินคุณทักษิณก็ฟ้องไป
ก ใช่ ใช่ เพราะกฎหมายก็เปิดช่องอยู่แล้วไง
ทีนี้เรื่องหลงเหลี่ยมยังไม่ได้หยุดแค่นี้เรื่องที่ผมกำลังพูดคือการที่คุณชูศักดิ์สิรินิน
โอ้
ในฐานะมือกฎหมายของรัฐบาล
ใช่
เราต้องแบ่งก่อนนะครับรัฐบาลก็ประกอบด้วยหลายๆพรรคแต่นี่คือมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทย
และของรัฐบาลด้วย
ของรัฐบาลส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยตีกรอบประเด็น คำที่ผมบอกว่า คุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ครับ
จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
และสุดท้ายศาลมีมติไม่รับคำร้อง อันนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ในคำวินิจฉัยออกมานี่พลโทปราดรได้อ่านหรือยัง
ครับ นั่นนะ โอ้โหอ่านแล้วมันสลดไง เพราะศาลก็บอกว่า มันหน้าที่ของคุณนะ ที่ต้องมีความรู้ความเข้าใจมีดุลพินิจ
ฮะ
ว่าอะไรมันไม่สุจริต อะไรที่มันฝ่าฝืนจริยธรรมมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยแค่ระดับวิญญูชนที่รู้ดีรู้ชั่วนะ ก็ตอบได้แล้วแล้วยิ่งคุณมามีอำนาจหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย
ครับ
คุณต้องยึดหลักธรรมาภิบาล ที่ของคณะรัฐมนตรีก็เข้าใจในเรื่องธรรมาภิบาลต่างๆนี้อยู่แล้วเป็น1
ครับ
2 3 4 5ก็คุณก็เอาตรงนี้ล่ะ มาเป็นบรรทัดฐาน ถ้าไอ้ประเด็นที่มันไม่สอดรับกับธรรมาภิบาล4 1 3 4 5 10 ข้อนี้นั่นล่ะมันก็ไม่ซื่อสัตย์สุจริต
ฮะ
มันก็ไม่ได้ มาตรฐาน
คือการวินิจฉัยแบบนี้เนี่ยอ้าวภาษาไทยง่ายๆศาลก็คล้ายๆกับบอกว่าศาลเคยวินิจฉัยแล้วกรณีนายพิชิตชื่นบานเราพูดอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ชัดเจนใช่ครับ
คุณซึ่งเป็นรัฐบาลต่อจาก นายเศรษฐาพรรคเดียวกันด้วยคุณต้องรู้แล้วว่าไอ้แบบเนี้ยมันคือไม่ใช่แต่คุณก็ยังถามไปอีก
คุณต้องรับรู้แล้วเข้าใจแล้ว ไม่ใช่ถูก ก็เนี่ยแล้วพี่ก็เชื่อว่าจริงๆเนี่ยท่านอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยจริงๆท่านเหมือนกันก็เหมือนรู้คำตอบล่วงหน้าเหมือนกันนะ แต่ท่านคงถูกบังคับวิถีให้ทำ แต่ถ้าเชื่อนะในความรู้ความสามารถของท่านเนี่ย
อันนี้
พี่เชื่อว่าอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยรู้อยู่แล้วถามไปเนี่ยเดี๋ยวเจอคำตอบแบบนี้ แต่มันต้องมีอะไรมาบังคับอ่ะให้ต้องทำไปอ่ะก็ทำไปพอทำไปก็กลับมานี่ก็หน้าแตกตามเดิม
คืออันนี้น่าสนใจเอาอย่างนี้ เราเห็นแล้วว่าคำวินิจฉัยเป็นอย่างนี้ถ้างั้นผมถามย้อนก่อน
ครับ ใช่ครับ
ถ้า
ครับ
เขารู้เบื้องหน้าเบื้องถ้าเขารู้แต่แรกแล้วว่า
ครับ ครับ ครับ
ออกมาแบบนี้ให้เขาย้อนเวลากลับไปเขาจะถามไหม
ครับ คือที่มีการถามเนี่ย มันมีความเรียกความกลัวเกินกว่าเหตุ เพราะไอ้คำถามอันเนี้ย มันจะไปยึดโยงเกี่ยวกับตัวท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ที่จะมีความสุ่มเสี่ยงว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง ในประเด็นที่กำลังจะถูกร้องอยู่เนี่ยเรื่องที่ดินอันพาย เพราะเรื่องที่ดินอันพายเนี่ยมันจะเข้ามาเป็นคำตอบประเด็นแบบเดียวกันนะ
เขา อ๋อ
ที่สองหญิงโดนไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ซื่อสัตย์สุจริต
คุณปารินากับคุณ
กับรัฐมนตรีศึกษา
คุณอะไรนะลูกคุณสุนทรน่ะ
นั่นล่ะเห็นไหม จริงๆเนี่ยอันนี้ล่ะ มันมีเหตุผลซ่อนเงื่อนคืออันนี้
เพราะนายกรัฐมนตรีถือเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรี
ใช่และมีโอกาสที่กำลังจะโดนคดีความเรื่องนี้ ถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจถึงแม้จะไม่มีนะก็ล่อแหลมที่จะโดนวุฒิสมาชิกเช่นเดียวกับคุณเศรษฐาโดนวุฒิ40 คนไปยื่น แล้วตอนนั้นนึกว่ากระบวนท่าจะต้องเฮ้ยไปผ่านปปช.ไปผ่านศาลฎีกานักการเมืองที่ไหนได้อะศาลฎีกานักการเมืองก็เป็นผู้ชี้ได้
ฮะ
แล้วจริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ได้ ท่านนายกเศรษฐาก็ไปเสร็จตรงล็อกขั้นตอนสั้น เข้าสู่ตรงศาลรัฐธรรมนูญแล้วท่านนายกอิงเนี่ยมีฐานจากสองหญิงที่โดนคดีนี้ไปเนี่ยมีโอกาสล่อแหลมที่วุฒิสมาชิกตอนนี้สบายๆเลยนะ20 คนนะ เพราะตอนนี้วุฒิสีน้ำเงินเนี่ยกำลังจะถูกเล่นงานเขาเนี่ยแหละจะมาเล่นงานทางนี้ก่อน
เข้าชื่อได้เลย ฮะ อ๋อ
20 คน
เอาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ค่อยๆแยกถ้าถอยหลังไปผมถามว่าถ้าถอยหลังไปเพื่อไทยยังจะทำไหม
ครับ
เสแมวบอกว่า ฟังเหมือนกับถึงถอยหลังไปรู้อยู่แล้วก็ยังทำเพราะดอกแรก
ใช่เพราะ มีความกลัว เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยง
ดอกแรกคือคุณแพทองธารก่อนถูกไหม
ฉะนั้นต้องการความยืนยัน ถูกต้องใช่ครับ
แล้วไอ้เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่บอกว่า
ครับ
นอกจากตัวนายกรัฐมนตรีแล้วไปถามเพื่ออยากจะตั้ง คุณ
รัฐมนตรีบางท่านสองคน ที่มันมีเหมือนสีเทาๆอยู่
ตอนแรกสอง
จะสุ่มเสี่ยงไหม
ตอนนี้เพิ่มพ่อลงไปอีกคนเป็นสาม เอาสองก่อนเอาสองแรกก่อนอ่ะ
สองก่อน
แหมเราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเอาคุณผู้ชมรู้อยู่แล้ว
ไม่
คุณทอกับ คุณชอก็แล้วกัน
อะไรเงี้ย
ใช่ไหมเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ ใช่มีส่วนแต่จริงๆนะพี่ยังยืนยันประเด็นแรกเป็นตัวหลัก ประเด็นสองคนนี้เรื่องรอง
ถ้าเช่นนั้นผมก็มีคำถามอีก
ครับ
เมื่อประเด็นแรกเป็นคนหลักคือนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
ครับ ครับ
คุณชูศักดิ์ศิรินิลซึ่งเป็นอาจารย์สอนกฎหมายมาโดยตลอดไม่รู้หรือว่าถามไปก็ไม่ได้คำตอบเผลอๆอาจจะลบเป็นผลลบด้วย
ครับ คืออาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยรับรองรู้อยู่แก่ใจแบบที่พี่บอกไปแล้วและไม่ประสงค์จะถามด้วยเพราะรู้คำตอบแต่ฝืนไม่ได้ไง เพราะมันมีผู้มีอำนาจที่เหนือกว่า บอกว่าไปถามซะ เพราะความกลัวเอาเสี่ยงถามไปเดี๋ยวรอดูคำตอบสิ
เอาถ้าอย่างนี้
เพื่ออาจจะมีโอกาสที่จะได้คำตอบ ครับ
การที่ศาลรัฐธรรมนูญ8-1ไม่รับปมนี้ไว้วินิจฉัย
ครับ ครับ
อาจจะเป็นคุณกับเขาอีกสักนิดหนึ่งก็ได้สิเพราะไม่ได้จำกัดความว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ก็ต้องกล้าได้กล้าเสียไงถ้าเกิดมีการตั้งไปแล้วแล้วเกิดมีคนไปร้องก็ต้องวัดดวงเอา
เข้าใจแต่ถ้าเกิดสมมุติถามวันนั้นแล้วเมื่อวานนี้เกิดมติของศาลรัฐธรรมนูญออกมาว่า
ครับ ครับ
พฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์คือครอบครองที่ดินหลวงนู่นนี่สารพัดเอาตายเลยนะ
อันนั้นเท่ากับเห็นคำตอบนะคนว่าเตรียมไปเลย ไอ้ฝ่ายที่จะร้องเรียนอะยิ้มเลยซัดหมัดเลย
อันนี้เป็นการคาดการณ์ถอยหลังนะครับคุณผู้ชมใจเย็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเอาล่ะ เขาถามเพื่อหวังที่จะ ได้คำตอบ
สร้างความมั่นใจได้คำตอบถูกต้อง
สร้างความมั่นใจ ทั้งตัวกับนายกรัฐมนตรีและตัวคนที่กำลังจะตั้ง
นายกใช่ครับ นั่นผลพวงคนที่กำลังจะตั้งเป็นผลพวงใช่
เอาถ้าอย่างนี้คำวินิจฉัยออกมาว่าไม่รับ
ครับ
แต่โยนภาระกลับมาที่นายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ก็แสดงว่านายกก็ยังจ่อคอหอยอยู่
ใช่เลยรับความเสี่ยงไป จะลุ้นไหมลุ้นก็ลุ้น
จะตั้งคุณทอต่อไหม
ก็ลุ้นเอาเอง
ทอทงนะทอทง
ใช่รับรองได้เดี๋ยวทะเลาะกันเอง ในกระบวนท่าที่จะพิจารณาตั้งรัฐมนตรีนั่นแหละ
ถ้าตามการเมือง
ครับ
ก้าวย่างแบบนี้คุณทอทงและคุณชอช้างคงยังไม่ได้ตั้งหลายคนบอกว่า
ครับ ไม่ได้ตั้ง เชื่อมั่นว่าเป็นเช่นนั้นใช่
ใช่ไหมฮะ
ถ้าคำตอบจากศาลรัฐธรรมนูญมาอย่างเงี้ยไม่มีใครสุ่มเสี่ยงเพราะ ถ้าตั้ง คนไปคือตัวนายกรัฐมนตรีนะ
ครับเหมือนคุณเศรษฐา
นั่นแหละ
ก็คือถ้าตั้งคุณทอทงหรือคุณชอช้าง
ใช่ ใช่แล้วเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาคนม่องเท่งแล้วไป
ครับ
คือนายกรัฐมนตรี
ครับ คนก็เลยบอกเฮ้ยดูการเมืองต้องดูให้ลึกๆคุณชูศักดิ์เมื่อสักครู่เสแมวบอกเขาจริงๆเขารู้อยู่แล้วเขาไม่อยากจริงๆเขาอยากจะถามเพื่อป้องกันคุณทอกับคุณชอไม่ต้องมาเป็นรัฐมนตรีเป็นไปได้ไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ มุมนี้ก็ได้บางทีในแง่การเมืองมองได้นะแล้วกลับมาบอกนี่ไง ศาลรัฐธรรมนูญ ตอบมาแล้วเอ๊ะถ้าอย่างนั้นอย่าเสี่ยงดีกว่า
พี่ทอพี่ชอรอไปก่อนนะ
นั่นแหละทำให้แล้วเป็นไปได้สิทำให้แล้ว
เป็นไปได้ไหม
แต่พอดีไม่ได้คำตอบฉะนั้นอย่าสุ่มเสี่ยงเลยเพราะเดี๋ยวมันจะทั้งคู่ไม่ได้ด้วยนายกไปด้วยแล้วไปทั้งครม.ด้วยนะพอนายกไปอ่ะ
ใช่เพราะว่านายกรัฐมนตรีหมดเขาเรียกอะไรนะสิ้นสภาพนายกก็คือสิ้นสภาพคณะรัฐมนตรี
สิ้นสภาพ ก็ไปด้วยกันทั้งหมดคณะรัฐมนตรีใช่
แสดงว่าสมมุตินะคุณผู้ชมเราลองวาดภาพดูฮัลโหลพี่ครับเมื่อไหร่จะตั้งผมสักทีครับ
ครับ เฮ้ยน้องอีกนิดเดียว
ผมรอนานแล้วนะพี่ครับ
เดี๋ยวกำลังถามศาลรัฐธรรมนูญ รอคำตอบนิดเดียวเต็มที่
โอ้ยพี่ผมรอไม่ไหวแล้ว แล้วทางนี้ก็เลยเฮ้ยคุณชูศักดิ์ถามเลย
นี่ไงทำเนี่ยเฮ้ย
พอรู้อยู่แล้วออกอย่างนี้
น้องพี่ทำเต็มที่แล้วเดี๋ยวรอนิดนึง
โอ
ร้อตอบมาเมื่อวานน้องเฮ้ยเต็มที่แล้วเฮ้ยแต่สุ่มเสี่ยง เห็นไหม
แต่มันก็เป็นการลงทุนที่แทบจะไม่คุ้มนะเพราะในคำวินิจฉัยสุดท้ายคนก็จะมานินทานายกว่าเฮ้ยคุณไม่รู้หรือไงว่า
ใช่ ก็นี่ไง
อะไรถูกอะไรผิดอะไรเป็นทองอะไรไม่ใช่ทองอะไรเป็นสังกะสีอะไรเป็น
ใช่ ใช่ คือณตอนนี้มันสะท้อนให้แสดงว่ามันมีปัญหาเชิงวุฒิภาวะไง ของผู้นำใน รัฐบาลนี้
คือมันเป็นหอกกลับมาทิ่มนายก
กับคณะรัฐมนตรีนี้ด้วย ไปเป็นหอกกลับและจริงๆเนี่ยคนที่หงุดหงิดนะอาจารย์ชูศักดิ์นั่นแหละหงุดหงิด
ใช่ไหม
เพราะกลายเป็นว่าตัวเองก็เสียเหลี่ยมไปด้วยไง เฮ้ยอาจารย์
เสีย
<laughs> ก็จะมามันแต่ไม่รู้จะทำไงไง ก็ต้องทำไป เนี่ยมันเสียภาพใหญ่นะเขาเรียกเหมือนคนถึงถามไงก็จริงๆที่ศาลบอกมาเฮ้ยเรื่องแค่นี้คุณยังไม่มีดุลพินิจในการวินิจฉัยเลยแล้วคุณจะมาอาสาบริหารราชการแผ่นดินหรือ
เนี่ยแบบเนี้ยที่เราคุยกันคำแรกว่า
ครับ
หลงเหลี่ยมการเมืองคุณผู้ชม
นี่แหละ ตอบอันนี้ใช้ภาษาถูกเลยหลงเหลี่ยมการเมืองแหละ
การเมืองมันมีเหลี่ยมของมันนะ
ไอตอนที่เนี่ยเหมือนกันอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่เหมือนกันก็คือหลงเหลี่ยมอีก
ถูกไหมครับ
พรรคประชาชนยิ้มเลยที่ต่อล้อแต่เถียงกันมากี่วันก็ตามเนี่ยประชาชนได้แต้มอาจารย์วันนอร์กับเพื่อไทยเสียแต้ม
คือทรงเหมือนกันเลยคือเรื่องอภิปรายญัตติมีคำว่านายทักษิณ
ครับ ใช่ครับ
คุณก็เล่นแสลงแบบห้ามใส่ห้ามนู่นห้ามนี่ลงทุนไปล้านหนึ่ง
นะครับ ใช่
ได้ผลคืนมา 2,000
ถูกใช่
แต่พรรคประชาชนเอาไปหมดเลย
ใช่แล้วพอสุดท้ายเนี่ยพอในสาระที่จะต้องอภิปรายเนี่ยเนื่องจากนายทักษิณเป็นเหตุปัจจัยที่ส่งผลกระทบให้นายกเสียการภาวะผู้นำจริงไหม
ฮะ
ในการบริหารราชการแผ่นดินและก็ประสิทธิภาพและแม้กระทั่งตั้งคณะรัฐมนตรี
ครับ
ฉะนั้นสุดท้ายก็ต้องไปเอ่ยอยู่ดีไง แล้วก็ไปห้ามไม่ได้นะเพราะเป็นเหตุปัจจัยที่เขาจะขยายความเขาจะกล่าวนำถึงท่านทักษิณเนี่ยไม่นานนะและไม่มากนะ
ถูก
แต่จากนั้นไปเนี่ยจะลงไปที่นายกรัฐมนตรีอย่างเดียวเลยแต่สุดท้ายเขาก็กล่าวได้เพราะเป็นเหตุปัจจัยไง
แล้วยิ่งไปให้เขาลบชื่อทักษิณออกจากญัตติ
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวจะมีคำว่าเสือกทุกเรื่องชายคนหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้นายใหญ่อะไรก็ไม่รู้
ชายคนนั้น จะยิ่งหนักเข้าไปอีก
ใช่เพราะมันพูดปั๊บมันก็รู้แล้วนายสทรทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วคือใครอ่ะคือจริงๆเนี่ยแต่ถ้าเราดูสาระนะ และการที่มันไปเกินเวลา7วันแล้วค่อยมาท้วงติงเนี่ยสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าจริงๆสำนักเลขาธิการของสภาผู้แทนไม่ได้ขัดนะ เหมือนเขาก็เห็นชอบไอ้เนื้อหาสาระนี้แล้ว
เหมือนปล่อยญัตติแล้ว
และเพียงแต่เสนอไปเนี่ยเพื่อให้ประธานเห็นชอบแล้วจะได้ นำมา ดำเนินกระบวนการต่อใช่ไหมแต่มันมาเปลี่ยนที่ตัวประธานไงมันไม่ได้เปลี่ยนที่ฝ่ายเลขานะ
คือ
ถ้าเราติดตามเนี่ย
ฝ่ายทำงานเขาปล่อยแล้ว
ฝ่ายเลขาเนี่ย เขาตรวจปั๊บเนี่ยไม่ตัดแล้วเพราะว่ามันไม่มีไอ้ข้อบกพร่องเช่นเซ็นไม่ครบชื่อเปลี่ยนอะไรถูกใช้ภาษาไม่ถูกอะไรก็ว่ากันไปแสดงว่าตรงเนี้ยสาระตรงที่มีนายทักษิณเนี่ย ฝ่ายเลขาไม่ได้ติดใจหรอก แต่ว่าแน่นอนเป็นดุลพินิจอำนาจสุดท้ายอยู่ที่ประธานก็ว่ากันไปใช่ครับ
เดี๋ยวดูคำเปิดอภิปราย
ก็เนี่ยกำลังเนี่ย
ของหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
กำลังรอลุ้นกันวันนี้
ผมกำลังคิดไม่ถ้าอภิปรายได้นะดูวันคำเปิดอภิปรายนะ
กำลังรอวันนี้ ครับ นั่นล่ะ
ฝ่ายเลขาไม่ได้ทักท้วง ผู้มีอำนาจท่านใด
ใช่ ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแล้วตามกติกากฎข้อบังคับเนี่ยภายใน7วันก็ไม่ตอบผมเป็นวันที่8ที่9แล้วค่อยมาบอกเห็นไหมไอ้เนี่ยไอ้ที่สีเหลี่ยมหนักคือตรงเนี้ยไอ้การเกินเวลาข้อบังคับ
ถ้า
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว